ทำบุญแบบไหนจึงได้บุญ ในพุทธศาสนาเราก็บอกว่า ต้องครบไปด้วยองค์สามประการ หนึ่งจิตของเรา ต้องเป็นบุญคือจิตของเราปรารถนาในการทำบุญอันนี้ คือจิตเป็นบุญใช่ไหมล่ะ สองไอ้สมบัติไอ้เงินสิ่งของที่เราจะมาทำบุญได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ได้มาด้วยความถูกต้องไม่ได้ไปคดโกงไปจี้ปล้นจกชิงวิ่งราวเข้ามาคือได้มาด้วยความสุจริต สามผู้รับทานของเราเนี่ย ผู้ที่เราให้ไปเนี่ยต้องเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ สามประการนี้แหละได้บุญสมบูรณ์แหละ ตอนนี้ไอ้ทำบุญเอาหน้าเนี่ย คือบางทีเราอ่ะ คือหมู่พวกก็ทำกันแบบนี้ใช่ไหมแต่เราไม่ทำแล้วมันก็จะอายเขาอ่ะ ใช่ไหมไอ้จะทำหรือเราก็ไม่อยากจะทำแต่ความรักษาหน้าหรืออยากได้หน้าหรือได้อยากได้ตาอะไรต่ออะไรแข่งกันอะไรต่ออะไรก็มีใช่ไหมก็ไปทำแต่ว่าทำแต่ว่าใจมันไม่เป็นบุญใจไม่ได้ปรารถนาเพียงแต่ว่าต้องการได้หน้าได้ตาหรือได้ชื่อเสียงแค่นั้นแหละใช่ไหมล่ะ เนี่ยไอ้ได้ชื่อเสียงไอ้สอสอเนี่ยมันบอกว่ามันทำบุญแต่ละทีมันสร้างศาลาชื่อมันใหญ่กว่าที่ตัวศาลาอีก <laughs> คือถ้าคนทำบุญจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ปรารถนาเขาไม่ต้องการให้ใครรู้หรือไม่รู้อะไรต่ออะไรหรอกเขาทำด้วยใจจริงๆ แต่ทำบุญเอาหน้าทำบุญเอาชื่อแล้วบางทีมันก็ต้องการให้คนเห็นคนรู้ใช่ไหมล่ะถ้าไม่มีคนเห็นหรือไม่มีใครรู้ก็ไม่อยากทำเลย มันทำเพราะไอ้นั่นเท่านั้น มันทำเพราะอยากได้หน้าไหมมันก็ได้หน้าแล้วมันไม่ได้ทำบุญเพื่อเอาบุญนี่ใช่ไหมล่ะมันอยากได้ชื่อมันก็ได้ชื่อไปแล้วนี่ <laughs> มันก็ซื้อขายไปแล้วนี่ซื้อชื่อไปแล้วนี่ซื้อหน้าไปแล้วนี่ใช่ไหมล่ะไอ้บุญก็ต่างหากนี่ใช่ไหมล่ะไอ้มันก็ทำบุญอยากได้หน้าก็ซื้อแบบเป็นการซื้อขายซื้อหน้าไปซื้อชื่อไปก็ได้ไปแล้ว จะมาทวงอะไรกันอีกล่ะ <laughs> ตอนนี้การทำบุญ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทำบุญด้วยใจจริงๆ ไม่ขึ้นอยู่กับ ทรัพย์มากหรือทรัพย์น้อย แต่ด้วยใจจริงๆด้วยความศรัทธาจริงๆเนี่ย มันให้อานิสงส์มากมายไก่กอง ใน ไตรปิฎกในตำราจึงมี ถึงว่าเศรษฐีคนหนึ่ง ก็ทำบุญกฐิน ทำบุญกฐินก็กองกฐินโอ้โหกองใหญ่โตของมากมายไก่กองด้วยของมีแต่ปานีตมีแต่ของดีของดีทั้งนั้นเนี่ยด้วยความเป็นเศรษฐีเนี่ยไม่มีเงินทองทรัพย์สินมากมายไก่กองก็ทุ่มได้เต็มที่แหละใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ในทุกตกะเนี่ยทุกตกะคือไอ้คนขี้ทุกข์ไอ้ขอทานเขากินยังมีแต่ผ้าเตี่ยวผืนเดียวอ่ะนุ่งอ่ะ ก็หาขอทานเขากินเนี่ยนั่นแหละ ก็มาเห็น เศรษฐีทำบุญกฐินโอ้โหเห็นของ ตานี่ของมากมายไก่กอง ก็เกิดความเลื่อมใสในเศรษฐีโอ้ยเศรษฐีนี่มีบุญมีกุศลมากมีเป็นคนใจบุญมาก น่าอนุโมทนาน่ายินดีด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ยชื่นชมยินดีกับท่านเศรษฐีก็เลยปรารถนาอยากจะได้ร่วมทำบุญกับท่านเศรษฐีด้วยอยากจะปรารถนาอยากจะได้บุญกับท่านเศรษฐีก็เลยเข้าไปขอท่านเศรษฐีบอกกับท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าเห็นท่านเนี่ยทำบุญเนี่ยโอ้โหรู้สึกเลื่อมใสท่าน สละทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายไก่กองมีแต่ของ ปาณีตทุกสิ่งทุกอย่างท่านเศรษฐีนี่มีบุญมีกุศลมากมายไก่กองเลยจิตเป็นอันเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยข้าพเจ้าเลื่อมใสขอข้าพเจ้าได้ร่วมบุญกับท่านเศรษฐีด้วยเถิด ท่านเศรษฐีบอกเอาสิเราจะทำบุญร่วมจะเอาร่วมอะไรกับเราก็เอาสิเราไม่ได้หวงบุญใครปรารถนาบุญกับเราจะร่วมอะไรก็ร่วมเอาก็เราไปดูเอาสิมันขาดอะไร ตอนนี้ก็ทุตกะก็ไปดูกองบุญในกองกฐินเนี่ย ก็หาดูไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอะไรต่ออะไรก็มันก็มีไป ก็ไปเห็นได้ มันได้เย็บผ้ามันมีแต่ว่าเข็มมันไม่มี เข็มเย็บผ้ามันไม่มี ทุตกะก็เลยไปเนี่ยเอาไปเก็บใบไม้มานุ่ง <laughs> แทนผ้าเตี่ยวแล้วเอาผ้าถอดผ้าเตี่ยวเนี่ยไปซัก แล้วเอาใบไม้มานุ่งแทน ก็พอซักเรียบร้อยแล้วเอาผ้าเตี่ยวนี่แหละไปหาแลกเข็ม ไปหาแลกเข็มจนกระทั่งแลกเข็มมาได้ แลกเข็มมาได้ก็มาร่วมบุญกับท่านเศรษฐี มาร่วมบุญกับท่านเศรษฐีพอมาไอ้เข็มเนี่ยหลุดจากมือเท่านั้นแหละเข้าอยู่ในกองบุญกฐินนั้นแผ่นดินไหวฟ้าเลื่อนสะเทือนลั่นโลกเลย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็นอนหลับอยู่สะดุ้งตกใจโอ้โหมันทำไมมันเกิดอาเพศอะไร ฟ้าร้องแผ่นดินไหวแบบนี้ก็เลยเรียกท่านปุโรหิตก็มาถาม พอดูก่อนท่านปุโรหิต ไอ้เนี่ยเป็นยังไงเฮ้ยมันเกิดอาเพศอะไรเกิดแผ่นดินไหวฟ้าร้องไอ้อย่างนี้น่ะ ปุโรหิตก็มาดู เลยดูยามแล้วบอกอ๋อมันไม่ใช่เกิดอาเพศอะไรแต่เกิดขึ้นมาจากเทวดาเนี่ยร่วมอนุโมทนากับบุรุษผู้ การทำบุญของบุรุษผู้หนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกเอ๊ะใครมันทำบุญขนาดไหนวะมันเทวดาจึงได้อนุโมทนาขนาดนี้ไอ้เราก็ทำบุญมามากมายไก่กองเราก็ถวายอะไรต่ออะไรสารพัดอย่างมาไม่เห็นเทวดามาร่วมอนุโมทนากับเราเลยนี่ใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเอาไอ้ ราชปุโรหิตทั้งหลายเนี่ยไอ้เอาไอ้ข้าราชบริพารเอาไอ้ราชบุรุษทั้งหลายเนี่ยไปตามหามา บุรุษผู้ทำบุญอันนี้ทำบุญในเวลานั้นเวลานั้นเนี่ยใครมันมาทำ ไปเชิญตัวมา ก็พวก ไอ้ ข้าราชบริพารต่างๆก็ออกไปหาแล้วถามหาสืบหาจนกระทั่งไปได้ตัวไอ้ทุกตกะเนี่ย ตัวทุกตกะทำบุญเนี่ยก็เลยไปหาทุกตกะว่าเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินให้มาเชิญท่าน ไปเฝ้า นายทุตกะบอกโอ้ยพระเจ้าจะไปเฝ้าได้ไงมีแต่ใบไม้นุ่งอยู่อย่างเดียว จะไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินได้ยังไงล่ะ ไอ้พวก ราชบริพารก็มาเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มาเล่าให้พระเจ้าปเสนทิโกศลฟังพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ ไอ้มอบผ้าเสื้อผ้ามาให้ ก็ประทานเสื้อผ้ามาให้ก็นุ่งเสื้อผ้าได้ไปเฝ้าปเสนทิโกศลแหละปเสนทิโกศลเนี่ยก็ถามว่าท่านทำบุญอย่างไร จึงเทวดาจึงมาร่วมอนุโมทนานายทุตกะก็เลยเล่าให้ฟังถึงการทำบุญของนายทุตกะ พอพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฟังโอ้โห มันขนาดนั้นขนาดมันมีผ้าเดียวผืนเดียวมันยังยอมสละเลยนะยอมสละทำบุญได้คิดดูสิใช่ไหมล่ะโอ้ใจมันเป็นบุญจริงๆอะไรแบบนี้น่ะพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ยินได้ฟังแล้วเลยร่วมอนุโมทนากับนายทุตกะพระราชทานทรัพย์เลยนายทุตกะเป็นเศรษฐีไปเลยรวยเลยเห็นไหมอันนี้สงเห็นทันตาเนี่ยเห็นไหม ทำบุญด้วยใจเป็นบุญจริงๆเห็นไหมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้วัตถุที่ให้นะแต่มันขึ้นอยู่กับใจเห็นไหมบุญไอ้นั้นเป็นตัวสื่อเป็นตัวสื่อของใจ เนี่ยขนาดมีเข็มมี ไอ้ค่าเตี่ยวพื้นเดียวมันยังค่าทำบุญยังทุ่มหมดตัว จึงว่าทำบุญเป็นบุญจริงๆมันก็เห็นทันตาเลยใช่ไหม ทางแห่งบรรสังคมก็ชอบทำบุญที่ได้หน้าได้ตา ได้มีคนเห็นคนรู้ยกย่องชมเชยไปแบบนั้น ถ้าทำแล้วไม่มีใครรู้ใครเห็นก็ไม่อยากทำ เขาก็ได้หน้าไปแล้วนี่ เขาทำเขาอยากได้หน้าก็ได้หน้าไปแล้ว <laughs> เขาจะมาทวงบุญอะไรอีก ส่วนไอ้คนเขาทำบุญเขาอยากได้บุญเขาก็ได้บุญเนี่ยแต่นี่เขาทำบุญเขาไม่ได้อยากได้บุญเขาอยากได้หน้ามันก็ได้หน้าไปแล้ว